คน อันนี้มาปั่นจักรยานนะคะ พา พาลิงมาปั่นจักรยาน เฮ้ยเอาจ้ะจ้ะสมาฮัลโหล ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ ปั่นจักรยานเล่นนะคะ ฝนลินลินนิดนึง เออหน้าสดนะคะ ทาแค่ลิปแล้วก็ออกมาเลย <laughs> จี้ Auto. Das ist nicht Auto. Das ist Fahrrad. เอียก จอด จิกู เน่อย่าเอาแขนออกมา <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
So, jetzt.
ไปจ้ะ วิลเลียมกับเฟตอะ Fahrrad.